สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้พงจะพาไปเที่ยว ประจวบนะครับผม เป็นเมืองสามอ่าวนะครับ โดยพงจะพาขึ้นรถไฟนะครับที่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ก็จะขึ้นขบวนที่หนึ่งหกเก้านะครับผมที่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ก็จะนั่งรถชมวิวไป เรื่อยๆนะครับผม ก็จะถึงประจวบนะครับ ก็ประมาณสี่ทุ่มนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมด หกชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงประจวบนะครับ ก็จะมีตลาดนัดกลางคืนนะครับ เดี๋ยวก็ จะพา หาอะไรทานก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าห้องพักนะครับผม ส่วนห้องพักนะครับ ผมก็ใช้บริการของมนทะเลนะครับ ซึ่ง ที่พักนะครับก็จะอยู่ติดบริเวณ อ่าวประจวบนะครับ ค่าที่พักนะครับก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นเตียงเดียวนะครับ บรรยากาศของโรงแรมก็ เป็นโรงแรมที่แบบเก่าหน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถ้าได้เบียร์สักขวดหนึ่งก็หลับสบายนะครับผม เอาละครับ ก็เดี๋ยวมาถึงตอนเช้าเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณเวลา สิบ โทษทีครับ ก็ประมาณเวลา ห้านาฬิกานะครับผม ก็เกือบจะหกโมงแล้วนะครับ บรรยากาศที่อ่าวประจวบนะครับ ก็ยังมีผู้คนนะครับ เดินออกมาชม วิวทะเลนะครับ ซึ่งรอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม ก็ผมก็เช่นกันครับ ก็เดินชมวิวทะเลนะครับ ผมฟังเสียง คลื่นเบาๆนะครับ แล้วก็รอเวลาพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ บรรยากาศ วิว ทะเลหน้าที่พักมนทะเลนะครับผมบริเวณอ่าวประจวบนะครับ ก็จะมีคลื่นเบาๆนะครับ แล้วก็ น้ำก็ใส นะครับผม ก็บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ยังยังยังไม่ขึ้นมาให้บรรยากาศ วิว ทะเลหน้าที่พักมนทะเลนะครับผมบริเวณอ่าวประจวบนะครับ เอาละครับ ก็ถึงเวลาที่พระอาทิตย์ ส่องแสงให้เราเห็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวพงจะพาเดินไปต่อที่สะพานสลานวิถีนะครับ ซึ่งสะพานบริเวณนี้นะครับก็ ยื่นยาวออกไป บริเวณอ่าวประจวบนะครับก็มีผู้คนเดิน มาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็มีผู้คนมาออกกำลังกายกันนะครับแล้วก็มีทั้งเดินทั้งวิ่งแล้วก็ เต้นแอโรบิกกันนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณอ่าวประจวบนะครับ ก็จะมีเรือชาวประมงนะครับซึ่งออกหาปลาเมื่อคืนนะครับ ก็แล่นเรือเข้ามาจอดไว้ ใกล้ๆ ชายหาดอ่าวประจวบกันนะครับผม ไปต่อกันเลยนะครับสำหรับนี่ก็จะเป็น ร้านนะครับเป็นจุดศูนย์รวมของผู้คนที่มาเที่ยวประจวบนะครับที่นี่ก็จะเป็นร้าน ต้มเลือดหมูนะครับ ใบตำลึงนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับผมก็จะมีทั้งอาหารคาวหวานนะครับทั้งผลไม้นะครับผม ซึ่งตั้งอยู่ บริเวณ ริมถนนนะครับซึ่งอยู่ร้านซึ่งอยู่ด้านหน้าร้าน ข้าวต้มเลือดหมูนะครับผม นี่ฮะก็เยอะแยะมากมายนะครับ ส่วนต้มเลือดหมูที่นี่นะครับก็ให้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็มีข้าวเปล่านะครับ ที่นี่ก็แปลกนิดนึงนะครับก็จะมีถ้วยเล็กๆนะครับ ตอนแรกก็แปลกนะครับว่าเอามาวางไว้เพื่ออะไรนะครับแต่ว่าก็เอาไว้ให้ทำน้ำจิ้มนะครับจิ้มกับหมูนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลยครับเดี๋ยวคงจะเดินย่อยนะครับหากาแฟ ทานกันนะครับผม เอาละครับก็เดี๋ยวเดินเข้าที่พักนะครับก็อาบน้ำนะครับแต่งตัวนะครับ อ่าก็เต็มตัวที่จะขึ้น วัดเขาช่องกระจกกันนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็ มีลิงจำนวนมากนะครับก็ก่อนขึ้นก็ต้องระวังนะครับ สำหรับผู้ที่เอารถมานะครับก็จะมีที่จอดรถ ตรงบริเวณวัด ธรรมิการามวรวิหารนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็จะมีจุดจอดรถแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้ามาขาย พวกให้อาหารลิง พวกกล้วยพวกข้าวโพดอย่างเงี้ยรวมไปถึงอาหารเม็ดนะครับ สำหรับทางขึ้นนะครับก็จะมีคำเตือนบอกไว้ว่าก็เป็นระวังลิงนะครับ แล้วก็เป็นป้ายเล่าเรื่องราวของ วัดเขาช่องกระจก วัดช่องเขากระจกนะครับโทษทีครับวัดเขาช่องกระจกนะครับผม สำหรับนี้นะครับก็เป็นจุดบริเวณเริ่มต้นขึ้นวัด เขาช่องกระจกนะครับก็ มีบันไดถึงสามร้อยเก้าสิบหกขั้นเลยนะครับ บันไดก็จะมีต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับก็จะมีทั้งฉี่ หรือว่าเป็นอุจจาระของ น้องลิงนะครับผม ก็เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็มีผู้ดูแลนะครับผมก็ทำความสะอาดนะครับ ก็ให้คำแนะนำนะครับว่าที่นี่นะครับผมก็มีลิงอยู่สองฝูงนะครับ ลิง ตัวนี้นะครับผมหรือว่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นเป็นลิงฝูงแรกนะครับ ซึ่งก็สามารถให้กล้วยหรือว่าข้าวโพดนะครับผมได้เลยนะครับ ส่วนเดินขึ้นไปอีกนะครับก็จะเป็นลิงฝูงที่สองนะครับก็ มีป้ายบอกเรื่อยๆนะครับก็ไม่สามารถให้พวกกล้วยพวกข้าวโพดได้นะครับ แต่ว่าก็จะให้เป็นอาหารเม็ดได้นะครับผม นี่ครับก็จะเป็นลิงฝูงที่สองนะครับผม ซึ่งลิงฝูงที่สองนี่ครับก็จะชอบอยู่บนต้นไม้นะครับผม นี่ฮะก็ขึ้นมาบน วัดเขาช่องกระจกแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นวิวเกือบสูงสุดนะครับบริเวณ เขาช่องกระจกนะครับผม นี่ฮะเดี๋ยวพงจะพาขึ้นไปด้านบนนะครับซึ่ง สามารถโทษครับซึ่งสามารถมองเห็น วิวเมืองประจวบได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะครับผม เอาละครับเดินขึ้นมาต่อเลยครับก็โชคดีครับวันนี้เจอน้องหมานะครับผมซึ่งน้องก็ชื่อนะครับบุญหลงบุญหล่นนะครับผมซึ่งซึ่ง คนดูแลเขานะครับ ก็ บอกว่า ตอนเล็กๆนะครับ เขาหล่นจากรถนะครับแล้วก็ไม่มีเจ้าของมาเอานะครับ เอาละครับเราเดินขึ้นมาถึงวัดเข้า วัด เขาช่องกระจกแล้วนะครับผม สิ่งแรกนะครับที่พงจะพามานะครับผม ก็จะเป็นด้านในนะครับผมที่นี่ก็จะมีป้ายบอกนะครับ ด้านในวิหารนะครับก็จะมี มีน้ำนะครับผมมีน้ำให้นักท่องเที่ยว มีน้ำนะครับน้ำเย็นนะครับผมไว้บริการนักท่องนักท่องเที่ยวนะครับก็สามารถหยอดตู้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ด้านในก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผมปางสมาธินะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์นะครับไว้ อ่าโทษทีครับก็มีพระอาจารย์นะครับซึ่งคอยต้อนรับ นักท่องเที่ยวอยู่ด้านบนนะครับผม แล้วก็ยังมีนะครับผม รอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ แล้วก็ทำบุญด้านในวิหาร ไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพงจะพามาดูด้านนอกนะครับซึ่งด้านนอกก็มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่ง มีเจดีย์ครอบอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็สามารถมองเห็น วิวประจวบถึงสามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับผม นะฮะเดิน ไปข้างหลังอีกนะครับของ พระบรมพระธาตุเจดีย์นะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สูงขึ้นมาอีกนะครับบริเวณนี้ก็มองเห็นถึงด้านหลัง ของ อ่าวประจวบนะครับซึ่งก็จะเป็นอ่าวมะนาวนะครับผม ก็มองเห็นวิว เมืองประจวบได้ถึงสามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวครับ ถัดไปเลยครับผมเดี๋ยวพงจะพามาชมสกายวอล์กของวัด เขาช่องกระจกกันนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมนะครับผมแล้วก็หงอคงนะครับผม ซึ่งบริเวณนี้นะครับผมก็ จะมีถ้ำนะครับแล้วก็เป็นช่องเขากระจกนะครับแล้วก็ ไฮไลท์เลยนะครับก็จะเป็นสกายวอล์กนะครับที่ยื่นออกไป ยัง ทะเลนะครับก็สามารถ มาถ่ายรูปชมวิวที่นี่ได้เลยนะครับ สำหรับที่นี่นะครับต้องบอกเลยว่าลิงสนมากเลยนะครับ ถ้าถอดรองเท้าไว้นะครับก็ต้องถือมาด้วยนะครับหรือ อาจะวางสิ่งของหรือว่าเป็นของกินไว้นะครับไม่งั้นจะโดนขโมยไปได้ง่ายๆเลยนะครับผมเนี่ย ผมก็วางน้ำไว้นะครับก็โดน เจ้าลิงนะครับขโมยไปเลยนะครับผม ครับผมก็ เดี๋ยวพงจะเดินลงเขานะครับแล้วก็กลับที่พักนะครับเพื่อที่จะพักผ่อนแล้วก็ อาบน้ำนะครับแล้วก็รอเช็คเอาท์ออกประมาณเที่ยงนะครับผม แล้วก็นะครับผมผมก็จะเช็คเอาท์ออกเพื่อที่จะ ไปอีกสถานที่หนึ่งนะครับก็สถานีสถานโทษทีครับสถานที่นี้ก็จะเป็น สถานที่สำคัญนะครับของ เมืองประจวบเลยนะครับซึ่งเป็นสถานที่สวยงามนะครับที่นี่ก็คือศาลหลักเมือง ประจวบ นั่นเองนะครับผม สถานที่นี้นะครับก็เป็นภารกิจของพงษ์ด้วยนะครับผม เดี๋ยวพงษ์จะพาเข้าไปทำภารกิจนะครับ ที่ศาลหลักเมืองที่ประจวบนะครับก็จะเป็น องค์จตุโชคนะครับผม ซึ่งมีหนึ่งเสานะครับผมแล้วก็มีเสา อยู่ด้านข้างนะครับผมประมาณสี่เสานะครับ ซึ่งบริเวณด้านนอกก็มีศาลบริวารอีกสี่ศาลเช่นกันนะครับผม ซึ่งศาลหลักเมือง ที่นี่นะครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ พงก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวพง ก็จะพากลับกรุงเทพนะครับ ซึ่ง ผมก็จะใช้บริการของรถไฟนะครับ ซึ่งเป็นขบวน สี่สิบ นะครับผม สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม ผู้คนก็เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่าผมเดินทางช่วงสงกรานต์นะครับ คนก็จะกลับเข้ากรุงเทพนะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณสถานีประจวบนะครับ ซึ่งมีการ ปรับปรุงนะครับ สร้างใหม่เพื่อที่จะ ทำทางรถไฟทางคู่นะครับผม สำหรับขบวน สี่สิบ นะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผม ก็จะเป็น รถนั่งปรับอากาศนะครับผม เป็นดีเซลรางนะครับผม ผู้คนก็เยอะแยะมากมายนะครับ ก็ตั้งแต่ประจวบนะครับ หัวหินก็จะมีการลงและขึ้นนะครับผม ด้านในขบวนนะครับ ก็มีการเสิร์ฟอาหารและของว่างนะครับผม ก็จะชมวิวไปเรื่อยๆนะครับผม ก็จะถึงกรุงเทพนะครับ ก็ประมาณสองทุ่ม สองทุ่ม สองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับผม ก็ถึงกรุงเทพโดย ปลอดภัยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้อง ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้หรือว่าแนะนำ หรือว่าติชมกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ